ค่ะแม่ดารา
จ้าจ้าสวัสดีจ้าหนู
ฝ้า ฝ้าเด้อนี่แม่
จ้าเป็นยังไงเนาะบ่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ
<laughs> บ่ค่อยสบายนำตัวแม่
เหรอ
จ้า
โอ้ นี่แต่เขาเองสบามาถามข้าวอยู่แม่ถามข้าวอยู่ลูก
ค่ะแม่ แม่ก็สบายดีแม่นบ่
เอาแนวทางงวดนี้สิลูก
แม่สบายดีอยู่ตั่ว
เออว่ามาว่ามา สบายดีอยู่จ้า
งวดว่าหันได้อยู่บ่แม่
โอ้ยมันงวดว่าหันนั่นมันมันจับเลขบ่อันนั้นบ่ได้ลูกแต่มันมีอยู่ในสูตรเฮาน่ะศูนย์หกน่ะ มันมีอยู่
อืม แต่
บัดนี้นะ
จ้าแม่
มีที่เลขมีที่มาได้บัดนี้มีที่มามีที่มานะ
จ้า จ้าจ้า
แต่คำที่เพิ่นเว้ามาว่า มันเข้ามาแล้วสามสิบงวดเนาะคือที่เพิ่นซ่อมมาน่ะ
ค่ะ
แต่เพิ่นก็ได้อยู่ดอกแต่หันบ่ได้หลายคือเพิ่นน่ะ ผู้เพิ่นเอาเลขให้แม่น่ะเพิ่นบ่ค่อยสบาย
ค่ะ
เออแกแกก็เลยบ่ได้ลงทุน งวดที่แล้วแกให้ทั้ง
ค่ะ
เชียงใหม่กับเชียงรายไปลงทุน ห้าเจ็ดกับหกศูนย์
ค่ะ
หกห้ากับหกสาม
ค่ะแม่
แกเน้นให้ห้าเจ็ดกับหกศูนย์
ค่ะ
เขาถือคนคนละ สามแสนสองแสนเขาให้แกนะสองพัน
ป๊าด
แกเลยหน่อยใจแกเลยโทรมาหาแม่ โทรมา
ค่ะคุณแม่
สามสี่มื้อขึ้นหลังค่ะลูก
ค่ะ
บัดนี้แม่เลยว่าอ้าว แม่เลยว่าเอ้าแต่ก่อนทำไมไม่บอก ไม่พี่แต่ก่อนหนูก็นั่งคิดอยู่ว่าหนูจะเอายังไงพอปล่อยให้เขาแล้วมันไม่ใช่หรอกว่าหนูไงอย่างนั้นแต่มันมันหนูน้อยใจ เพราะว่าเราน้อยใจนะ
อืม ค่ะแม่
คนที่เอาหวยมาให้แม่
ค่ะ
เพราะว่ามันก็เนาะปกติเฮาก็ต้องให้เขาเนาะลูกเนาะเพราะว่าเขาเอ็ดหวยให้เฮาแม่นบ่
แม่นค่ะ
แต่หวย เออแต่หวยแก ที่แก ให้แม่มานี่มันก็มาเข้าสูตรแม่ สูตรแม่สามคู่
ค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่หกสี่สี่เจ็ดแล้วก็ เจ็ดเก้านั่งมันเข้าเลขแม่
หกสี
ก็เลยแม่เล่ยว่าเออหกสี่สี่เจ็ดเจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเจ็ดเก้า
แล้วก็ อืม แล้วก็แปดหนึ่งน่ะมันบ่มีในหรอกแม่ดอกแปดหนึ่งน่ะแต่เขาเจ้าให้งวดละสี่คู่จังสี่ล่ะ
ค่ะแม่ ค่ะ ค่ะ อืม
คันงวดที่แล้วนะคันเราส่งมาให้แม่นะถือเบิด
ป๊าด
เอฟ ซี ถือเบิดทุกคนเลยเพราะว่าแม่บ่กักเลขอยู่แล้ว
ตาเสียดายเนาะแม่เนาะ
อือเสียดายยังวะ
แล้วชุดนี้กลับอยู่บ่ซะแม่
คือว่าเฮาเฮาบ่ได้กักเลข ได้มาจากไหนเฮาก็มันมันมาตรงสูตรเฮาพอดีนะแม่ลูก
ค่ะ
นั่นล่ะมันก็เลยความมั่นใจมันก็เลยเต็มร้อย แต่เขาเจ้าเน้นหนักให้นะหกสี่ก็หกสี่ตัวเดียวหมู่ว่านนี่ ที่แรกเน้นให้สี่สี่เจ็ดกับหกสี่
ค่ะ
บาดนี้หมอย่ำเต่าไล่ติ้งมา
ค่ะ
พี่ หกหกสี่ตัวเดียวนะแต่แต่แม่ว่าเตือดอกเพราะว่าแม่เลขในสูตรของในสูตรของเพื่อนมันเข่าเลขสูตรแม่แม่แม่ซื้อวัดเลย
ค่ะ
เออซื้อลอตเตอรี่ได้ก็ซื้อลูกมีมันสิท่านบ่
ค่ะแม่ ค่ะ
มันมาคุยกันช่วงสองสามมื้อขึ้นหลังนี่เนาะลูกแก นั่งเบิ่งแม่ไล่สดแกคิดไปคิดมาแกว่า หนูดูพี่แล้วคือพี่น่ะไม่เอาเปรียบคนเอาไก่อีหลีตัวเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถือกับมันแบ่งครึ่งไปแล้วฮอนดอกแม่ว่า
ค่ะ
เพิ่นสิให้เฮาทุกงวดป้า
ค่ะแม่
เพิ่นสิให้เฮาทุกงวดบ่ต้องห่วงลูกมีคนตัดเลขให้เฮาแล้วมีคนจับเลขให้เฮาแล้ว
คือดีแท้แม่
แม่แฮงฝันแฮงอันนั้นอยู่ยังว่าแม่ยกมือถ่วมหัวแม่ดีใจแฮงแฮง
สาธุนะแม่
พ่อแม่ได้ก็เพิ่นแล้วได้เพิ่นมาบอกแม่แล้วแม่เฝ้าลงรถแล้วเฝ้า อันโทรหาสบาโทรหาโตโตบ่รับ
เอาบ่
เพราะว่านั่นสบาก็มามาทำลำไยพอดีบาทนี้มันเหมาะกันนะแม่นาง
ค่ะ
แม่ก็ถามข่าวตัวอยู่ดอกเพิ่นว่าบ่ทันได้เห็นได้แม่จักเพิ่นไปทางไหนเพิ่นว่า
<laughs>
นั่นล่ะ
จ้าแม่ ขอบคุณหลายๆที่คิดฮอด
แม่ก็คิดฮอดอยู่แล้วเนาะยังว่า แม่อยากให้ถือทุกคนนั่นล่ะว่าพื้น เอฟ ซี นั่นหยังติ ในให้ทำงานอยู่กรุงเทพแม่แห่งอยากให้ถือลูกเพราะว่าหยังมนุษย์เงินเดือนแม่ก็ผ่านมาสามสิบปีแล้วเนาะอยู่กรุงเทพเนาะ
ค่ะ
ทำงานลำบากไปเด้ออยู่กรุงเทพนะถ้าบ่มีโอบ่มีหยังนี่ตายเลยลูกเอ้ย
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายมันแพงบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ
ค่ะแม่ ป๊าดเพิ่นให้แค่สี่คู่เทื่อละสี่คู่เทื่อละสามคู่เท่านั้น
เออท่านสี่คู่แล้วก็เน้นให้เฮาพร้อมลูก
อืม
เน้นแต่เพิ่นนั่นขอค่าน้ำใจน้ำเฮาเท่านั้นล่ะ
ค่ะก็เรื่องธรรมดาเนาะค่ะเป็นเรื่องธรรมดา
บ่เพิ่นบ่ได้บานหลายดอกเพิ่นขอแค่ อืมธรรมดาแม่ก็เข้าใจเล่าอยู่
เลขเลากลับอยู่บ่แม่
เฮาเว้าดีได้นาง
เลขเพิ่นกลับบ่
กลับตัวลูกงวดที่แล้วกลับงวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าเจ็ดกับอันหกศูนย์แม่นบ่มันออก
ค่ะ
ศูนย์หกแม่นบ่
ค่ะ
บางที่น่ะเลขเพิ่นน่ะเด้อเข้าทั้งล่างทั้งบนเด้อภายในสี่โตนี่เด้อ
ค่ะแม่
แม่สิบอกให้ให้ซื้อบนล่างกลับพร้อม
ค่ะ
ยังว่าแม่ว่าอู้เป็นจังบุญยังว่า
สี่ สี่คู่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
ตะลิดนั่ง
เลขเพิ่นบ่หลายโตเนาะค่ะ
เออตีบ่บ่บ่หลายตัว ทุกงวดเพราะว่าสัญญาบ่แม่นสัญญาดอกเพิ่นนั่นล่ะเป็นคนบอกว่าหนูจะให้พี่คนเดียวคือ หนูไว้ใจพี่แล้วแต่พี่นะ
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าเออมันบ่ยากดอกคอนั่น พอส่งเลขปั๊บมาแม่เลยแม่เลยบอกว่า
ค่ะคุณแม่
เอาท่านี้จริงบ่แม่นท่าเขาเจ้าดอกเนาะเฮาความมั่นใจของเฮาเนาะปล่อยไปแล้วเฮาก็อยากให้มัน
ค่ะ แม่นค่ะ
เอฟ ซี ถูกแม่นบ่นาง
ค่ะแม่
เออเฮาก็อยากให้ เอฟ ซี ถูกเนาะไผก็ เลขสี่ตัวนึงเนาะบัดนี้ เอาหมายเลขบัญชีมาเดี๋ยวยังไงพี่ ค่อยโอนตังให้
อื
ส่งมาอีหลีนางเขาก็สิ
ม
เต็มร้อยตัวเขาจึงส่งกะส่งหมายเลขบัญชีมาให้เฮาเขาก็สิถือคือเขาว่าตัวเนาะ
เพิ่นคือใจดีแท้ค่ะแม่ ฝาก ฝากไปขอบคุณเพิ่น ฟ้าพารวยฝากไปขอบพระคุณเพิ่นแหน่เด้อค่ะแม่
เออนั่นละตัวนั้นบ่รับโทรศัพท์แม่
ขอบคุณแม่นำคือกันเด้อค่ะ
แม่โทรหานั่น
คิดฮอดแม่อยู่อ้อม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 คิดฮอดบ่ได้ไปหาเลยบัดนี้เลาก็สิจ่มแล้วว่ะ
แต่สบายมาอัน ยังว่า จมนั่นตัวเนาะจมคือถามเขาไอ้สบายมาแม่ก็ถามคนเคยคุยเคยนั่นนำกันเนาะ
ค่ะแม่
ยังว่าเมื่อวานนี้ยังว่าบ่ต้องห่วงละเพิ่นให้เฮาทุกงวดขอให้เฮาซื้อกับเพิ่น
ค่ะ แม่น
แม่ก็บ่ได้ว่าหยังดอกความหมายของเพิ่นเพิ่นก็น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเนาะพอดีแม่ว่าอู้
ค่ะ เราก็เว้ากันตรงตรงนี่เนาะเนาะแม่บ่ต้องอ้อมค้อมดอก
พอดีเลย พี่ทำ เออ
ค่ะแม่
แม่นเออมันบ่ต้องอ้อมค้อม
ค่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าซื้อบ่ได้
อื
แม่นบ่เขาก็เขาเจ้าก็หวังกับเฮาแม่นบ่
ม ค่ะ
คือเฮาซื้อเพื่อเพิ่นจังซี่นะลูก
มันก็เป็นน้ำใจของเราเนาะ
นั่นล่ะแม่แม่ก็บอกให้เราบอกให้เพิ่นเว้าเว้าตรงๆจังซี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะแม่
แม่นคือว่าเราก็บ่ค่อยสำบายคันเลขออกน่ะประมาณห้าหกมื้อแล้วก็ได้แล้วเพราะว่าเราบ่มีเลขวิ่งเด้ป้าแม่ถามแล้วมื้อมื้อมื้อวานมื้อก่อนนี่
ค่ะ บ่มีเนาะ
คุยกันเบิดมื้อกับเราน่ะ
จับคู่ให้เลยติ
บ่มีเลขวิ่งเพิ่นเพิ่นประกบคู่เองแล้วเพิ่นตัดให้เฮาเอง
โอ
ตัดแล้วมันสิเหลืออยู่สี่คู่แต่เพิ่นสิเน้นให้ลางเทื่อมันก็เหลืออยู่สองคู่แต่คู่ที่เพิ่นบ่เน้นให้เฮาเฮาก็ต้องซื้อไว้มันแพงบ่คืออยู่บ้านเฮาเนาะ
้ ค่ะแม่ ป๊าดเพิ่นให้แค่สี่คู่ เทื่อละสี่คู่ เทื่อละสามคู่เท่านั้น
เออเท่านั้นสี่คู่แล้วก็เน้นให้เฮาพร้อมลูก
อืม
เน้นแต่เพิ่นนั่นขอค่าน้ำใจน้ำเฮาเท่านั้นล่ะ
ค่ะ ก็เรื่องธรรมดาเนาะค่ะเป็นเรื่องธรรมดา
บ่เพิ่นบ่ได้หวังหลายดอกเพิ่นขอแค่ อืมธรรมดาแม่ก็เข้าใจเล่าอยู่
เลขเลากลับอยู่บ่แม่
เฮาเว้าดีได้นะ
เลขเพิ่นกลับบ่
กลับตัวลูกงวดที่แล้วกลับงวดที่แล้วเพิ่นให้ห้าเจ็ดกับอันหกศูนย์แม่นบ่มันออก
ค่ะ
ศูนย์หกแม่นบ่
ค่ะ
บางที่น่ะเลขเพิ่นน่ะเด้อเข้าทั้งล่างทั้งบนเด้อภายในสี่โตนี่เด้อ
ค่ะแม่
แม่สิบอกให้ให้ซื้อบนล่างกลับพร้อม
ค่ะ
ยังว่าแม่ว่าอู้เป็นจังบุญยังว่า
สี่ สี่คู่หนึ่งเนาะแม่เนาะ
ตะลิดนั่น
เลขเพิ่นบ่หลายโตเนาะค่ะ
เออสี่บ่บ่บ่หลายตัวทุกงวดเพราะว่าสัญญาบ่แม่นสัญญาดอกเพิ่นนั่นล่ะเป็นคนบอกว่าหนูจะให้พี่คนเดียวคือหนูไว้ใจพี่แล้วแต่พี่นะก็เลยบอกว่าเออมันบ่ยากดอกคอนั่นพอส่งเลขปั๊บมาแม่เลยแม่เลยบอกสูมาสามสิบปีแล้วลูกลำบากส่ำไหน
ค่ะ ค่ะคุณแม่ ค่ะ
ทำบ่ได้ยืนขึ้นบ่ได้อยู่คันบ่มีโอนี่เฮงสิตายเลย
ค่ะ
มันสิเหลือเท่าไหร่เนาะประสานอันเงินนั่นรายวันวันละสามร้อยกว่าบาทเนาะค่าใช้จ่ายแพงเลยนี่กรุงเทพ
แม่นแม่
ประหยัดประหยัดจังได๋ก็อย่างก้าวขาลงเนียนบ้านก็ได้เสียตังค์แล้วบ่คืออยู่บ้านนอกเด้อบ้านบ่ได้เช่าเนาะ
ค่ะ
แม่ยังว่าที่ตนอยู่ซุ่มเหมือนเพิ่นอยู่กรุงเทพบ้านนอกเฮาก็รีตนคือกันนั่นล่ะแม่อยากให้ถือทุกคนนั่นล่ะลูก
ค่ะ
ขอให้ถือหลายๆโลดแม่ก็ติดตามเลขเพิ่นตลอดนี่นะลูกหลาให้
ค่ะ คุณแม่ค่ะ
นั่นล่ะเพิ่นเออเพิ่นก็ดีคักยังว่ายอมรับว่าเพิ่นดีคักเพิ่นก็เห็นเฮาเฮาซื้อเฮาตัดนั่นล่ะลูก เฮาบ่ได้นั่นบ่ได้กักเลขบ่ได้หยังบัดนี้มันมาเข้าหลอกเฮาบัดนี้งวดก่อนก็เข้าคันแม่นเราโทรมาบอกแม่น่ะถูกหลายลูกเอ้ยหกศูนย์ศูนย์หกนั่น
สาธุเด้อค่ะ คุณแม่ค่ะ
จ้าจ้าป้าอย่าลืมเด้อมีลอตเตอรี่ก็หยิบไว้ในลูกสองคู่นี่ล่ะ
ค่ะแม่
เน้นหนักเลย
หกสี่กับสี่เจ็ดเนาะแม่เน้นหนักเนาะ
จ้าแต่ อ่าแต่แต่ที่แรกเพิ่นเน้นให้สองตัวบัดมาหมู่บ้านหมู่บ้านนี่ยามมื้อเช้าไล่มาบอกแม่หกสี่ตัวเดียวแต่แม่นั่นมักไปแล้วสี่เจ็ดแม่ก็เลยนำเอาเลยแล้ว
ค่ะแม่
นั่นล่ะ อืม
ให้
ละ
ให้แม่โชคๆมั่นๆคือกันเด้อค่ะ
จ้าจ้าอีหล่าคือกันเด้อ เอฟ ซี คือกันให้สุกๆมันมาเด้อบ่เลขบ่หลายคู่หรอกลูก
ค่ะแม่
เลขมันก็มีซ้ำนี่ล่ะ
ขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะ
จ้าจ้าจ้า จ้าจ้าจ้าสาธุอีหล่าเอ้ยให้นั่นเด้อลูกเอ้ยให้พากัน นี่ล่ะให้มันเข้าโลด
ค่ะ
ทุกงวดได้สี่คู่จ้า เพิ่นสัญญากับเราแล้วว่าสิให้ทุกงวด
สาธุเนาะ ค่ะ
จ้าเฮาก็ซื่อสัตย์กับเพิ่นแม่นบ่
ค่ะ
แม่นแม่นลูกแม่นแม่นจ้าจ้าจ้าลูกละ
ค่ะแม่ ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะแม่
จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณค่ะแม่
จ้าสวัสดีจ้า
ค่ะ ก็เป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะ เอฟ ซี แฟนช่อง เลขของคุณแม่ดาราโค้งสุดท้ายเด้อค่ะ โทรสัมภาษณ์สุดมันหมาดเลยค่ะ ของเช้าวันที่หนึ่งมิถุนาสองห้าหกห้าเด้อค่ะ เน้นให้สี่คู่ เน้นสุดๆคือหกสี่